นางสวยขึ้นสวยขึ้นเพราะว่านางมีเคล็ดลับดีๆ
อ่ามา
เกี่ยวกับการสวยจากภายในสู่ภายนอกนะคะ
อืม
วันนี้เนี่ยเราจะได้พบกับวุ้นเส้นแล้วก็เภสัชกร คุณพงศักดิ์ค่ะ
เชิญค่ะวุ้นเซล
มาทางนี้เลยเหรอครับหรือว่า
มานี่อันนี้ค่ะ
อ้าวมานี่โอเค สวัสดีครับสบายดีนะครับ
เอาดิ
เอ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ออ่
ะ
ะ
า
เชิญอาจารย์วุ้นค่ะ
สวยขึ้นสวยขึ้นตลอดเลย
นี่เราไม่ได้เจอกันคราวที่แล้ว
ใช่ไม่
เชิญ
เลย
ได้เจอไม่ไม่มาล่ะ
นี้เลยค่ะ
ก็คราวที่แล้วติดไง
นี่เรา เราไม่ได้เจอเขาตั้งแปดชั่วโมงอ่ะ
เมื่อวานเจอกันแล้ว
เอาวันเพิ่งเจอ
ไปเจอกันที่ไหนคะ
ก่อน ก็
เจอ
เจอกันงานเยอะจะ
นัดแนะกัน
หยุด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 ก่อนจะไปคุยรายละเอียดเกี่ยวกับชีวิตของเธอซึ่งคำถามเยอะมากขอเข้าถึงเรื่องแซนดี้หน่อยได้ไหมครับเช้าวันนี้
ตายออกรายกรายการ
ค่ะ
เรามีโปรโมชั่นพิเศษจากแซนดี้นะครับซึ่งขอบอกเลยว่าตั้งแต่มาออกรายการเราเนี่ยแซนดี้ขายดีมาก
อืม
มากนะฮะรายการตื่นมาคุยมี Woody Special Set สามกล่อง หกพันหกร้อย บาทลดเหลือ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทถูกโคตรนะฮะ
อืม
ภายใน ห้า นาทีนี้เท่านั้นระหว่างที่ดูวุ้นเส้นอยู่เนี่ยไม่ต้องแค่ดูยกหูโทรศัพท์และโทรมาครับ ศูนย์ สอง
ค่ะ
สอง ศูนย์ หก เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ และมี ไลน์ at Sandy Detox และ Facebook Sandy Detox เปิดรับตัวแทนจำหน่ายด้วยนะครับทำไมต้องพูดก่อนว่าอะไร เวลาพูดไปเยอะแล้วเนี่ยมันไม่มีเวลาไงอธิบาย
ไม่มีเวลาโปรโมชั่น
แล้วคนทางบ้านก็โวยว่าเอาโปรโมชั่นโปรโมชั่นคืออะไร
จะได้รีบโทรมาเลยตอนนี้
บอกแล้วนะฮะโปรโมชั่นสุดแสนจะคุ้มนะครับ
วุ้นทำไมถึงเลือก Sandy Detox
ก็จริงๆวุ้นก็แบบเมื่อก่อนวุ้นก็ ชอบทานอะไรเยอะมากแบบทานทุกอย่างที่ขวางหน้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีมันก็ไม่ได้ทานอะไรที่มีประโยชน์มากใช่ไหม
สามีเก่าเป็นคนชอบทำอาหาร
อันนั้นไง
ก็ต้องกินตลอดเวลา
อืม
กินตลอดแล้วบางทีมันไม่ได้กินพวกผักพวกผลไม้อะไรอย่างเงี้ย
ทุกวัน
อือหือ
เรากินแต่อะไรที่อร่อยพวกพิซซ่าอาหารฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีระบบขับถ่ายเราก็แบบมีปัญหาบ้าง
ไม่มีผักใบเขียวไม่มีอะไรมีประโยชน์เข้าตัวเลยอืม
เออใช่มันก็ไม่ดีต่อหุ่นด้วยไม่ดีต่อผิวด้วยอะไรอย่างเงี้ยพอวุ้นเจอแบบ Sandy Detox เนี่ยลองกินแบบแป๊บเดียวเองอะประมาณแบบ
มันใช่เลย
ใช่ <laughs> วันเดียวมันก็รู้เรื่องเลยอะ
อือหือ
เห็นไหมมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
แบบ คือปกติบางทีมันแบบโหวันนี้พอไม่พอไม่เข้าห้องน้ำมันก็หงุดหงิดนึกออกป่ะแต่ว่าพอทานเข้าไปแล้วระบบขับถ่ายดีทุกอย่างมันก็สดใสไงออกแบบ
เออ มันเกิดการเคลื่อนตัวขึ้นขึ้นมา
ภายในถึงภายนอก ใช่ก็ทุกคนก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าระบบ
เอ อ ใช่ไหมคะ
ระบบขับถ่ายเนี่ยมันต้องเป็นเวลามันถึงแบบสุขภาพจะดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่แล้วเราวุ้นรู้จักได้ยังไงอะคะแซนดี้
อืม
จริงๆมีคนแนะนำมาแล้วตอนแรกเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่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 กล้าที่จะลองเพราะว่าเห็นแบบในท้องตลาดเยอะแยะเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเจอแบบแซนดี้เนี่ยเราก็ศึกษาก่อนว่าข้อมูลเขาเป็นยังไง
อือหือ
อืม
จริงๆได้รู้มาว่าเขามีไฟเบอร์ที่มีพรีไบโอติกที่นำเข้าจากญี่ปุ่นด้วยซึ่งประเทศญี่ปุ่นเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันแบบคือมีแต่ของดีๆ
ครับ
อือหือ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถือว่าเป็นไฟเบอร์ญี่ปุ่นนี่เป็นอันดับหนึ่งเลยนะในเรื่องของไฟเบอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีเยอะถึง
ครับ
เจ็ดพันหกร้อย มิลลิกรัมซึ่งก็ ถ้าตามท้องตลาดทั่วไปนี่วุ้นว่าเยอะสุดแล้วอะ
แซนดี้ไฟเบอร์ถือว่าเป็นตัวท็อปแล้วในตลาดในขณะ
ค่ะ
ใช่
นี้คือเพื่อนๆในวงการทุกคนก็เยอะมากนะครับก็
ค่ะ
ได้มีโอกาสใช้บริการ
อืม
อร่อยด้วย
ใช้บริการหมายถึงว่าดื่ม
นะคะ
อร่อย
แล้วก็
ทานง่าย
ใช่แป๊บเดียวเดี๋ยว
จริงเราเรา
โอ๊ย
ชงชงด้วยชง
ชงเลยดีกว่า
ชงชง
ด้วย
นะคะ
ชงชง
ต้องต้องถามคุณพงศักดิ์หน่อยอะค่ะว่าแล้วไฟเบอร์นี่มันช่วยคนท้องผูกได้มากน้อยขนาดไหนอะคะ
ครับผมครับ อ่าก็มีการศึกษาอยู่แล้วนะครับว่าพวกไฟเบอร์นะครับหรือว่าในผักผลไม้ของคนเรานะครับถ้ากินแล้วนี่ก็จะช่วยเพิ่มมวลของอุจจาระนะครับใน
ขอดมหน่อย
ครับ
ลำไส้แล้วก็ทำให้ลำไส้นี่เคลื่อนตัวแล้วก็ขับของเสียออกจากร่างกายไปนะครับทีนี้อาหารเสริมที่มันเป็นไฟเบอร์เนี่ยก็ควรจะเป็นไฟเบอร์ที่มีคุณสมบัติของพรีไบโอติกนะครับก็คือเป็นอาหารของของแบคทีเรียที่ดีที่อยู่ในลำไส้ครับ
อืม ครับ อืม
พวกนี้เราพบว่าถ้าแบคทีเรียชนิดที่ดีมีความแข็งแรงเนี่ยมันจะลดความเสี่ยงของการเจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆมากมายนะครับแล้วก็อาหารเสริมในกลุ่มของไฟเบอร์นี้ก็ควรจะไม่ผสมยาระบายเพราะมัน
ครับ อืม
ค่ะ
จะทำให้ลำไส้ของเราติดจะต้องกินยาอยู่เรื่อยๆก็จะเป็นผลเสียต่อร่างกายอะครับ
อืม ครับ ครับ
ครับ
อืม
ขอบอกนะครับว่าไม่มีส่วนผสมของยาถ่าย
หอม
ค่ะ อันนี้อันนี้คือดีเพราะว่าถ้าเกิดบางทีทานยาถ่ายอ่ะแล้วเลิกทานไปกลับมามันก็จะแบบท้องผูกอีกแต่อันนี้พอไม่มีส่วนผสมของยาถ่ายก็พอระบบดีทุกอย่างดีมันก็ลงตัวอะไรอย่างเงี้ย
เลยนะครับ อืม
แล้วเออเมื่อถึงเวลาที่มาเนี่ยเป็นมามามาหรือว่าค่อยๆมาหรือ
โอ๊ยละเอียด
มันแล้วแต่คน
มา
มากเลยนะ
ไม่มันแล้วแต่คน มันแล้วแต่คน
แล้วแต่ฮะ
มันแล้วแต่คน
ไม่เราเราทานแปดชั่วโมง
ก็เป็นเวลาเป็นเวลา
แปดชั่วโมงมา
แปดชั่วโมงเป๊ะวันนั้นไปทาทานที่นี่แหละ
อืม
แล้วก็ไปถ่ายละครนับเวลาเลย
นับเวลาเลยเหรอ
มามะ
แปดชั่วโมงมันแบบนั่ง
เป็นยังไง ฮ่า
แต่ว่ามันไม่ไม่ได้แบบเหมือนจะท้องเสียนะแต่แค่มันมา
นาปามไหมนาปาม
ไม่ต้องนั่งนานใช่ไหมไม่ต้อง
มันสะกิดว่าแบบ
ทำไมของเรา
นั่งนาน
มาเออ
แบบว่า
เป็นยังไง
ไม่ต้องนั่งนาน
สองนาทีอ่ะ
โอ้ยนี่เร็วไส้ตรงมากเลยอ่ะ
เฮ้ย
แซนดี้กับวูดดี้นี่ไวมาก แซนดี้กับวูดดี้
แซนดี้ธาตุโอ้ยไม่ใช่
วูดดี้กับแซนดี้เสร็จเร็วมากครับคุณผู้ชมครับ
วูดี้ธาตุอ่อน
ค่ะ
เออ
งาวูดี้ธาตุ
อะไรนะฮะ
เออ
อ่อน
อืม
แต่ว่าหลายคนอยาก
ขอย้ำขอย้ำโปรโมชั่นเลยดีกว่า เพราะว่าเราไม่ต้องพูดมากแซนดี้คือตัวท็อปในตลาดตอนนี้
ใช่
เรามาออกรายการเพราะเป็นโปรโมชั่นสำหรับคุณผู้ชมในรายการตื่นมาคุยเท่านั้น เราถึงเรียกว่าเป็น Woody Special Set นะครับตอนนี้
อืม
อ่ะ ฟังดีๆ ปกติ สาม กล่อง สาม กล่องนี่ สาม กล่อง
เท่าไหร่คะ
ราคาจะอยู่ที่ หกพันหกร้อย บาท
ค่ะ
หนึ่งกล่องนี้ก็มี sachet ได้หลายหลายตัวนะฮะ เหลือแค่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบบาท อีกนิดหนึ่งก็จะฟรีแล้วนะครับ
อื ม
นะฮะ ภายใน ห้า นาทีนี้เท่านั้นครับ จับเวลามาแล้ว สาม นาที คุณเหลืออีกสองนาทีครับ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หก เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ มี ไลน์ at Sandy Detox แล้วก็ Facebook Sandy Detox นะครับ เปิดรับตัวแทนจำหน่ายด้วยนะครับเอาตกลงเราไม่ได้สัมภาษณ์เลย
ใช่
ยังไงสัมภาษณ์ในไลฟ์ไหม
หมดเวลาแล้วเหรอ
เออ
สัมภาษณ์อ่ะเดี๋ยวเราจะมีเพลงพิเศษนะครับ
ทุกคนอยู่ในไลฟ์
จากคุณวิยดาและคุณฟอร์ด ที่คุณรอคอยในไลฟ์ใครที่ดูไลฟ์อยู่แชร์ไว้เลย ส่วนใครที่ดูอยู่ทางบ้านทางทีวี เปิด Facebook เดี๋ยวนี้ครับ หน้าวู้ดดี้และดูไลฟ์ครับ พักกันแป๊บหนึ่งครับ